สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตามป้าอ้อยมาครัวนะคะ วันนี้ ป้าอ้อยจะทำน้ำพริกไข่เค็มค่ะ อันนี้คือหอมเจียวนะคะ จะมีหอมเจียวแล้วก็ กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวนี่จะดำไปหน่อยนะคะ พอดีเจียวเพลิน <laughs> แล้วก็มีน้ำตาลปึก น้ำตาลปึกเป็นน้ำตาลมะพร้าว มีพริกป่นนะคะ เราก็จะทำการ เอาไข่เค็มลงไปทอดหรือผัด คลุกเคล้าเข้าไปผัด ให้มันเนียน นะคะ จนมันหอมฉุยนั่นนะคะ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ใส่น้อยหน่อยก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันก็จะ คั่วๆเอาประมาณนั้น อันนี้ก็จะผัด ผัดไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆทำง่ายค่ะ น้ำพริก ไข่เค็มเนี่ย เป็น เป็นน้ำพริกที่ ป้าอ้อยโปรดปรานมาก บางวันบางทีเราไม่มีกับข้าวอย่างเงี้ย มีน้ำพริกเสริมเข้ามา คลุกข้าวแล้ว อื้อหือ รีบๆอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเรารีบๆอย่างเงี้ย อร่อย เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยทำ ถ้าใครยังไม่เคยทำก็ลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายมาก มีวัตถุดิบไม่กี่อย่าง พอเราผัด ได้ที่ ให้มันได้ที่นะคะ เนี่ย เนี่ยก็ถือว่าได้ที่แล้ว ไข่เค็ม สามสี่ฟอง ของป้อยทำอันนี้คือทำสี่ฟองก็ได้เยอะแล้วค่ะ ใส่พริกป่นลงไปเลยนะคะ ตามชอบ จะเอาเผ็ดน้อยเผ็ดมาก แล้วแต่ใจ คน ทำอยากกินรสไหนเผ็ด เท่าไหร่ ใส่ไปเลยค่ะ ทีนี้ก็จะผัด ผัดไปเรื่อยๆเหมือนเดิม คั่วไฟอ่อนๆหน่อย ใส่อีกนิดนึง ให้มันเผ็ดหน่อย ไข่ที่เราผัดเนี่ย ไข่เค็ม ถ้า ถ้าไข่เค็มเขามีรสเค็มมาก เราก็ เอ่อ ไม่ต้องเติมน้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวนะคะ ชิมดูก่อน ของป้าอ้อยรู้สึกจะออกเค็ม ออกเค็มไปก็เลย กลัวเผลอไปใส่น้ำปลาอยู่ เพราะว่าเป็นคน กินเค็มหน่อย จะปรุงรสให้เป็นสามรสนะคะ ออกหวานนิดนึง มันจะมันๆของ ของไข่อยู่แล้ว อ่า ต้องลดไฟนะคะ ไฟจะแรงไปหน่อย จะฉุนนะคะ ฮัดเชย เพื่อนๆอาจจะได้กลิ่นออกมาแล้ว กลิ่นฉุน ใส่หอมเจียว หอมเจียวก็คลุกเคล้าเข้าไป ผัดคนเข้าไปนะคะ ให้เขาได้ที่ หอมเจียวแล้วก็กระเทียมเจียวตามไป กระเทียมเจียวหอมเจียวผัดให้เข้ากัน เติมสองอย่างนี้เข้าไปก็จะทำให้เราได้ปริมาณมากขึ้นอีกนะคะ จากไข่สี่ฟองเนี่ย ก็จะได้ปริมาณ เก็บใส่กล่องไว้ เข้าตู้เย็นไว้นะคะ ทานได้อีกนาน ที่สำคัญก็คือไฟอ่อน ใช้ไฟอ่อนใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าหอมกระเทียมมันก็จะเจียวมาแล้ว มันก็จะทำให้ไหม้ถ้าเราใช้ไฟแรงนะคะ ผัดไปสักระยะค่ะเพื่อนๆ หอมฉุยออกมาแล้วค่ะ กลิ่น ไอ้ กลิ่นพริกกลิ่น หอมกระเทียมมันก็จะ ได้ ฉุนฉุนความฉุนฮัดเชยอะไร ไปไปพร้อมเลยค่ะฮัดเชยด้วย ปรุงเลยค่ะ เราใส่น้ำตาลน้ำปลาชูรสใส่ลงไปเลยค่ะ ตามชอบ คิดว่ากะเอาพอประมาณ วันนี้จะไม่ตวงนะคะ จะเขย่าใส่เลย เทใส่เลย เติมน้ำตาลทรายอีกนิดนึง น้ำตาลทรายแดงค่ะ เมื่อกี้ก็ใส่น้ำตาลปึกไปละ ปรุงให้ได้สามรสนะคะ หวานมันเค็ม ก็จะได้ น้ำพริกง่ายๆ น้ำพริกไข่เค็มง่ายๆนี่แหละค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบก็กดติดตามเมนูป้าอ้อยไปเรื่อยๆค่ะ จะมีทั้งอาหารสลับกับการ ออกไปข้างนอก สลับกับ หลายๆอย่างหลายรูปแบบนะคะ จะได้ไม่เซ็ง นี่ค่ะหน้าตา คลุกข้าวได้เลย ขอบคุณมากมากนะคะที่แวะมาชม สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ